เป็นธรรมดาในพวกสาวเรา อายุเจ้าสี่ไปเรียกเองยามสาวสาวเจ้าเพียงหวานปากแดงยามน้องแต่งสติเพียงสายสาวสมีสี่สิบน้องก็โต หากได้คงรับรองเป็นสาวรุ่นใหม่ เจ้าคงจะงามโซภากว่าสาวใด ผมก็ลายถึงใส่คักฮักฮักฮักของเขา อ่ะเร็วๆๆมา ไป กับฟังเอา
สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ วันนี้เรามีทีมงานสายบุญนะคะ
มันพา
บริจาคอิฐหินปูนทรายนะคะ ที่
หักของเขาบ่ได้
จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะอำเภอไหนวุ้นก็ไม่แน่ใจนะคะ ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ในความที่ไม่ชัดเจนเนาะต้องไปความละเอียดก็ต้องช่องตีเล็กสายมันนะคะ ช่องวุ้นก็จะเป็นเบื้องหลังนะคะ รายละเอียดไม่ชัดเจนยังไงก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ขบวนยาวมาก อ้าว อีทโล่มบัดนี้ ขออนุญาตนั่งในรถนะคะ แดดร้อนมากไม่ไหว เดี๋ยวพา ดูบรรยากาศตอนเคลื่อนขบวนค่ะ ร้อนมาก มุมฝั่งนู้นก็จะเป็นมุมของกล้องตีเล็กนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมุมของวุ้นอาจจะ มุมก็จะไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่าถ่ายในรถนะคะมันร้อน มีแต่ขั้นงามๆเลย โอ้ขบวนยาว แดดร้อนพร้อม มัวอยากพักเลย สายบุญจังหวัดร้อยเอ็ด เดี๋ยววุ้น หาข้อมูลก่อน ว่าพิกัดอยู่อะไรยังไงนะคะ เดี๋ยววุ้นจะ เรื่องพิกงพิกัดวุ้นก็จะไม่ถนัดเท่าไหร่ แต่เดี๋ยววุ้นหาข้อมูลแป๊บนึง อ๋อ นี่เห็นพิกัดแล้วค่ะ วัดป่า เม่าเหนือตำบลเมืองเปลือย อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ อ่านว่าถึงยังไงอย่าว่าข่อยเด้อ ข่อยก็ว่ามันอ่านถึกแล้วนี่ วัด วัดป่า เม่าเหนือ ตำบลเมืองเปลือยอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด โอเคค่ะนี่เป็นบรรยากาศเบื้องหลังนะคะ ดูตีเล็กนะคะ <laughs> ตะลิโตนศาสตร์พี่น้อง นี่ละเบื้องหลัง ช่องตีเล็กสายมันกับประมาณนี้ละ ส่วนมากความละเอียดก็ไม่เท่าไหร่นะคะ อยากชัดเจนก็นู่นเลยตีเล็กสายมัน ไอ้นี่วุ้นก็พามาดูบรรยากาศตอนช่วงเคลื่อนขบวนนะคะ ไปเจอกันต่อคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ